เค วอร์ริเออร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหนึ่งเดือนเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ค่ายวอร์ริเออร์มวยไทยครับ
อยู่ที่
พัทยา
อ๋ออยู่พัทยาใช่ไหมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างครับที่นั่น
ครับ อ่า มีครับ มีร้อยล้านวอร์ริเออร์มวยไทยครับ
อืมก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรนะครับ
สูงประมาณเท่าไหร่สูงประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับเพชรน้ำยืนเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคย
โอ้โหไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ครับ มาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ประมาณมวยฝีมือครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ดูกันบนเวทีครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาด้วย
ครับ ครับ
อืมอย่างตั้งแต่เปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ไม่ครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลยและการซ้อมเรื่องระบบหายใจอะไรเป็นไงบ้าง
ครับผม โอเคครับ
เต็มที่เลยนะ
ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เจ็ดสิบครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อยครับ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย